สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกิ๊บอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิ๊บก็จะพาเพื่อนๆมาถักอันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญน้องส้มนะคะ มาค่ะ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ ในส่วนของใบส้มแล้วก็น้องเต่าทองนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ
เราจะใช้ไหมพรม2เส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7 นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด3โซ่ 1โซ่ 2โซ่ 3โซ่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถัก F นะคะ ทั้งหมด 11 F นะคะ เราจะถักแบบก้นหอยนะคะคือแบบนี้ 1 F 2 F 3 F 4 F 5 F 6 F 7 F 8 F 9 F 10 F 11 F นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะดึงตรงนี้ให้ตึง นี่นะคะ เมื่อรวมโซ่3แล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด12หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จากนั้นนะคะ เราก็จะปิด C นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่2เราจะขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 จากนั้นนะคะ เราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันกับที่เราถักโซ่3ไว้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถัก V นะคะ ทั้งหมด 11 V นะคะ การถัก V ก็คือการถัก F นะคะ 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ 11 V อันนี้เราได้ 1 V แล้วนะคะ แล้วก็ 2V 3V 4V 5V 6V เมื่อเราถักได้ 11V แล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อรวม 2 หลักตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ แบบนี้ อันนี้เรานับเป็น 1 ชุด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิด C นะคะ ที่ตรงนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาแถวที่3นะคะ เราจะขึ้นโซ่3 1 2 3 นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะถัก 1V นะคะ ลงไปที่หลักถัดไปแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถัก FV นะคะ ทั้งหมด 11 ชุดนะคะ แล้วก็เมื่อรวมชุดนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 36 หลักนะคะ เราจะถัก FV นะคะ 1F แล้วก็ 1V 1F แล้วก็ 1V เมื่อเราถักครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 ชุด 5 ชุด 6 ชุด 7 ชุด 8 ชุด 9 ชุด 10 ชุด 11 ชุด แล้วก็ 12 ชุดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิด C นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือปลายไหมนะคะ เพื่อเอาไว้เย็บด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 2 อันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะเย็บเก็บปลายไหมนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำตากันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีขาวนะคะ แบบนี้ 1 เส้นนะคะ ร้อยเข้ากับเข็มเย็บไหมพรมแบบนี้ เราก็จะแทงเข็มเข้าไปที่ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แทงมาที่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ลงมาที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็แทงที่ตรงนี้ แทงลงมา แล้วก็ตรงนี้ แทงลงมา ก็ตรงนี้ แล้วก็ แทงลง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเย็บเก็บปลายไหมนะคะ ให้เรียบร้อย ในกรณีนี้นะคะ อย่างอันนี้ เราทำไว้ไม่ตึงใช่ไหมคะ เราก็ตัดได้เลย แล้วก็เย็บเก็บปลายไหมไว้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เราจะซ่อนปลายแบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะนำน้องส้มนะคะ มาประกบกันแบบนี้นะคะ นำด้านนี้นะคะ อยู่ข้างนอกแบบนี้ อันนี้นะคะ จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เราจะ แทงเข็มเข้าไป แบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมพรมขึ้นมา ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่นะคะ แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ แบบนี้ ฝั่งที่เราเย็บหน้าไว้จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราจะถัก X นะคะ จากตรงนี้นะคะมาจนถึงตรงนี้นะคะ เมื่อเราเย็บถึงตัวนี้แล้วนะคะเราก็จะเย็บไปใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำยาเคลือบเล็บนะคะแบบนี้ มาทาเพื่อล็อกปมไว้ จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกกลับนะคะแบบนี้ นะคะเราก็จะได้ส้มแบบนี้แล้วนะคะส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะใช้เป็นกิฟแปะนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะติดเป็นซิปก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นด้ายสีเหลืองนะคะหรือว่าเพื่อนๆมีด้ายที่สีใกล้เคียงกับไหมพรมก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดุมแปะของเรานะคะ กิฟก็จะ ทำแบบนี้ นี่นะคะไว้ที่กึ่งกลาง นี่ต้องเป็นฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ เย็บได้เลย ต่อมานะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเย็บเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำสายคล้องมือกันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลเข้มนะคะ 2 เส้น แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 7 นะคะ เราจะแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะเกี่ยวไหมเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ถักเป็นโซ่นะคะ แบบนี้ 1 โซ่ เราจะถักโซ่นะคะ ทั้งหมด 35 โซ่นะคะ อันนี้เราได้ 1 โซ่นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิดซีลงไปที่ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะตัดไหมแล้วก็เย็บเก็บใบใหม่ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำใบไม้นะคะ มาเย็บติดกับตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะร้อยไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะติดตรงกึ่งกลางพอดี กึ่งกลางตัวนี้ เราจะเย็บติดนะคะ นี่นะคะ เราจะเย็บแค่นี้นะคะ แค่นิดเดียวแบบนี้ แล้วส่วนตัวนี้นะคะ กิ๊บก็เก็บปลายไหม แบบนี้ แล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อย นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ก็จะขยับได้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็นำแมลงเต่าทองของเรานะคะ แบบนี้ มาทากาวติดไปที่ตรงนี้ กิ๊บก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะ กาวยี่ห้อพริตนะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่ B2S เลยนะคะ พอเราใช้กาวหลอดใหญ่นะคะ เราก็จะต้องระวังนิดนึง เพราะว่า มันสามารถที่จะหกออกมาแบบนี้ได้นะคะ ก็ค่อยๆบีบนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ติดลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้กระเป๋าน้องส้มแล้วนะคะ นี่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปของกิ๊บหรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิ๊บนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บด้วยนะคะหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิ๊บนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ